สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะของเจ้าชะตา เอ่อแล้วมีอะไรโดดเด่นหรือชัดเอ่อจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาบ้างนะคะก็สำหรับ สิ่งที่เห็นชัดๆเลยนะคะในเรื่องของเนื่องจากว่ามันมีดาวหลายดวงด้วยกันที่เป็นดาวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวราหูนะคะโคจรมาทับภพในเรือนบรณะนะคะตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะออกอีกทีก็ประมาณ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตำแหน่งที่เป็นเทวีโชคนะคะแต่ว่าเขาติดพิษนาคพิษนาคนี่หมายความว่าไงก็คือระบบเกี่ยวกับระบบทางน้ำนะคะหรือเรื่องของเอ่อคู่ศัตรูที่อยู่ในที่ลับและที่แจ้งที่กำลังจะทำร้ายหรือมีแผนที่จะมาแบบทำอะไรกับเจ้าชะตานะคะซึ่งผลส่งผลในเรื่องของ ชาวราศีกันที่เป็นเจ้าชะตาเนี่ยในเรื่องของระบบน้ำแล้วก็มากุมคู่กับดาวพฤหัสก็คือดาวห้านะคะซึ่งมาจากเรือนพันธุนะคะซึ่ง อยู่ใน อยู่ในภพเรือนปัตตนิด้วยนะคะปัตตนิคือคู่รักนะคะมาจากมากลุ่มคู่ในลักษณะอย่างนี้ซึ่งในช่วงนี้อาจจะทำให้เจ้าชะตาเองคิดไม่ตกคิดไม่ คิดไม่ตกคิดแบบเกี่ยวกับคนรักอ่าอาจจะมีบางครั้งบางคราอาจจะไม่ลงรอยกันนะคะ ซึ่งซึ่งมันจะมีแบบระยะยาวจนไปถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเองอาจจะต้องประคับประคองอ่าค่อยทีค่อยใส่กับเรื่องของคนรักนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของเรือนราภะนะคะราภะก็คือเรื่องของโชคลาภการงานการเงินเรื่องของต่างๆนะคะ ชาวราเอ่อชาวเจ้าของชะตาเองเจ้าของดวงชะตานะคะในเรือนของราภะ อ่าก็คือมีดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเขามาจากเรือนกระดุมพระซึ่งเข้ามาสถิตที่เรือนราภะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งราชาโชคด้วยซึ่งมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกหก นะคะแล้วก็จะอยู่จนไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะซึ่งเป็นไปได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้โชคลาภได้เงินก้อนใหญ่เจ้าชะตาเนี่ยปรารถนาอะไรก็จะมีความสมหวังมีความสุขมีความโดดเด่นนะคะอีกทั้งดาวศุกร์เองนะคะก็มาสถิตอยู่ที่เรือนก็มาจากเรือนสุภะเหมือนกันแล้วอยู่ในตำแหน่งอุดม อุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นราชาโชคเหมือนกันด้วยซึ่งเป็นไปได้ว่า ซึ่งเป็นไปได้ว่าเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ย อาจจะได้ คือมีโชคอะไรใหญ่ๆมาหาตัวเองเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวตนของเจ้าชะตาเองนะคะแต่ว่า ก็ยังมีดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะคะซึ่งมาจากเรือนมรณะ ซึ่งมาจากเรือนมรณะแล้วเขามีตำแหน่งเป็นนิจนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่ามาจากเรือนสหัชชะก็คือการติดต่อสื่อสารจากหุ้นส่วนจากคนทางไกลนะคะคนรอบข้างอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้เพราะนั้นต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าพื้นดวงของเจ้าชะตามีราหูอยู่ในพื้นดวงในตำแหน่งของ ของสุภะตรงนี้ด้วยเพราะนั้นแต่ราหูที่อยู่เขาก็ยังเป็นตำแหน่งจุลจักรนะคะอ่าแต่ยังไงก็ต้องขอให้ระมัดระวังหากจะมีการติดต่อสื่อสารหรือการพูดคุยกันอ่าอาจจะต้องดูในเรื่องของเอกสารด้วยให้ให้ดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวประจำตัวนะคะคือดาวพฤหัสโคจรมาที่เรือนกัมมะกัมมะนี่คือหมายถึงการงานการเงิน ไม่หมายถึงการงานนะคะซึ่งอยู่ใน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีส่งผลทำให้ความโดดเด่นทางด้านการงานมีความมั่นคงยั่งยืนประสบความสำเร็จนะคะแล้วตัวตนเองก็คือเป็นดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ยเก่งในเรื่องของการเจรจาการต่อรองอยู่แล้วแล้วมากลุ่มคู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งอยู่ในตำแหน่งราชาโชคซึ่งเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะอีกทั้งเจ้าชะตานะคะมีดาวเกตนะคะดาวเกตเนี่ยเป็นดาวที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานพญานาคนะคะซึ่งทำนายว่าการงานจะเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งทำให้กับญาติพี่น้องนะทำทำงานเกี่ยวกับญาติพี่น้องยิ่งดีมากในช่วงเดือนนี้จนไปถึงวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะมันจะมีดาวดวงหนึ่งที่ทางพิธีพาวได้บอกไปแล้วคือดาวพฤหัสเนี่ยเขาสถิตที่เรือนมรณะแล้วเขากุมคู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งมันเป็นไปได้ว่าพลังงานตัวเนี้ยมันจะทำให้การเงินที่เจ้าชะตาคิดว่าจะได้เนี่ยอาจจะมีความกังวลอาจจะไม่ได้แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าตั้งแต่สิบเก้ามิถุนาเป็นต้นไปนะคะดาวดาวหกดาวของเรือนเรือนที่เป็นพลังงานของดาวดาวศุกร์เนี่ยเขามีความโดดเด่นเขาสามารถที่จะ ลดบรรเทาสิ่งที่มันไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเองก็ก็ไม่ต้องกังวลใจก็คือมีอะไรช่วยอย่างแน่นอนถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะบูชา บูชาในส่วนของสายยานพญานาคเพื่อจะช่วยในเรื่องของความรุ่งเรืองทางด้านการงานแล้วการติดต่อการประชาสัมพันธ์การดีลงานก้อนใหญ่ๆนะคะแล้วก็ ดีลก้อนใหญ่ๆแล้วก็ในการที่จะแบบสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์ทำอะไรให้ประชาสัมพันธ์ไปให้มากๆนะคะก็จะนำเงินมาให้กับเจ้าชะตาค่ะ ซึ่งดวงดาวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่จนไปถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสามสิบมิถุนายนดาวอังคารนะคะซึ่งดาวอังคารเนี่ย จะย้ายจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนวินาศนะคะเรือนวินาศซึ่งเขามีดาวพระอาทิตย์ซึ่งอังคารกับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นคู่ดาวที่แบบคนหนึ่งเป็นไฟสุมขอนอีกคนหนึ่งเป็นลมมันจะทำให้กระพือเนี่ยกระพือให้แบบ ดุแบบมากขึ้นนะคะ ซึ่งดาวอังคารนี้เข้ามาจากภพไหนบ้างดาวอังคารเข้ามาจากภพมรณะและสหัชชาเรื่องการติดต่อสื่อสารประสานงานเพื่อนฝูงแล้วก็มาจากภพมรณะมรณะคือการสูญเสียการที่เกิดปัญหาอุปสรรคนะคะเจ้าชะตาอาจจะต้องพบกับสิ่งที่ลึกลับจากการเดินทางจากการติดต่อการสื่อสารอาจจะมาการเสียทรัพย์ อาจจะได้ยินข่าวการสูญเสียจากทางไกลไปไหนมาไหนเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะแต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่าในพื้นดวงของเจ้าชะตาเองมีดาวเกตดาวเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราซึ่งแน่นอนนะก็คือเป็นสายยานพญานาคนะคะคอยคอยปกปักรักษาเราอยู่หากเป็นไปได้อยากให้เจ้าชะตาไปทำบุญบริจาคโลงศพนะคะแล้วก็บูชาหรือแบบให้เคารพบูชาหรือสวดมนต์นะคะเพื่อบูชา สายยานพญานาคทุกทุกตระกูลเลยค่ะ ซึ่งการทำนายที่ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ แปด มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ เป็นเฉพาะของเดือนนี้ในแต่ละเรือนดวงดาวสำคัญต่างๆก็จะมีการเคลื่อนย้ายนะคะอย่างเช่นดาวเกตจะมีการโยกย้ายนะคะโยกย้ายโยกหลังด้วยในเรือนลาภะเพราะนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายสำหรับเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึงนี้นะคะถ้าจะดูดวงส่วนตัวหรืออยากจะเปิดดวงคู่กับไพ่ยิปซีเพื่อเช็คดวงก็สามารถติดต่อที่ทางเพชรภาหรือทิ้งข้อมูลเอาไว้ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงทำนายลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้โชคดีค่ะ